สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามสิบห้านะครับ ของบ้านมุงพระเครื่องนะ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรทุกรายการองค์ละสองร้อยหมดนะ นี่เลยนะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะ นี่ ไอ้งั่งตาแดงหรือพระงั่งนะครับ แล้วแต่คนจะเรียก เป็นเครื่องรางที่ทุกคนอยากหากันนะครับ รายการนี้องค์ละสองร้อยนะครับ ทุกรายการเลย และหมายเลขที่สอง เป็นตะกรุดนะครับ ด้านในเป็นตะกั่ว ม้วนสองลูกครึ่ง สองรอบครึ่ง อืม พูดผิดอยู่เรื่อย ตบจนปากบวมแล้วเนี่ย ผิดตลอด ความยาวอยู่ประมาณห้านิ้วนะครับ นี่ถัก ถักเชือกนะครับ ถักเชือก หมายเลขที่สามเป็นตะกรุดเหมือนกันนะ ข้างในเป็นทองแดงถักเชือกนะครับ ลงรักถักเชือก หนึ่งสองสาม ความยาวอยู่ประมาณสักสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วนะ นี่นี่ ม้วนนี่นับรอบไม่ได้นะ จะบี้บี้นิดนึง หมายเลขที่สี่ เป็นมีดหมอนะ ผมอาจว่าเป็นวัดเถนน้อยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะ เหน็บกระเป๋าพอดีเลย มีดหมอนะ หมายเลขที่ห้า เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ เนื้อจัดๆเลย เนื้อจัดมากนี่ ดูลาลักษณ์นะครับ พวกนี้ต้องขึ้นตามธรรมชาตินะ เราไปวานหรือไปขอไปจ้างเขามาขึ้นเขาไม่มาหรอกนะ นี่ไง ต้องธรรมชาติอย่างเดียวเลย หมายเลขที่หก เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อโลหะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนี่ผมไม่รู้นะ องค์ขนาดหลวงพ่อเงินเลยนะครับ เนื้อหาจัดจ้าน หมายเลขที่เจ็ด เป็นพระนางพญานะ นี่ มีผ่านการใช้มาบ้างเหมือนกัน หมายเลขที่แปด เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะ เหรียญผิวไฟนะครับ เหรียญกลม หลังเป็น อะไรผมเรียกไม่ถูกอะ แต่สวยมากเลย สวยนะครับ นี่เหรียญกลมนะ เป็นพ่อชินราช หมายเลขที่เก้า เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะ นี่ พระสมเด็จตัดโยโย่หน่อย หมายเลขที่สิบ เป็นพระเนื้อผงนะพิมพ์แปลกๆ เรียกไม่ถูกนะครับ หมายเลขที่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่มีโค้ดต่อเข้าไปปากมีตะไบก้นนะครับ นี่ สวยๆเลย หมายเลขสิบสอง เป็นผ้าปิดตานะอนค่อนข้างจะเล็กนิดนึง เป็นตะกั่วนะครับ นี่ มีรอยประกบนะ เป็นเนื้อตะกั่ว หมายเลขที่สิบสาม เป็นผ้าเนื้อดินนะ เรียกไม่ถูกว่าพิมพ์อะไรนะครับ แต่เป็นผ้าแบบ เนื้อหาดีมากเลยนะ สวยๆ เรียกไม่ถูก หมายเลขที่สิบสี่ เป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่เนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงอุดนะ ด้านมุมนี่มีรอยแหว่งนิดหนึ่ง หนูแทะไปนะครับ หนูก็อยากมีของดีติดตัวนะ ห้อยก็ไม่ได้ก็แทะกินเข้าไปเลย หมายเลขที่สิบห้า เป็นเต่าหล่อนะครับ มียัน เป็นเต่าหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ไม่ทราบวัดไม่ทราบที่นะครับ นี่ มีขา มีตา มีหน้าครบเลย ครบทุกสิบห้ารายการนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรสนใจติดต่อขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าใจบุญค่ะ